ยักษ์ร้านสะดวกซื้อแคนาดา นี่ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายจีบผู้หญิงเนี่ยเรียกว่าตื้อตลอดเวลา ถึงเธอจะเมินฉันก็จะตื้อที่จะแต่งงานกับเธอให้ได้ กลับมาเสนอซื้อกิจการ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่น ให้ราคาแพงกว่าเดิมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าคราวนี้จะยอมขายไหมนะครับ อาลีเมนเทชั่น คุชทาร์ด นะครับ อันนี้เป็นชื่อของบริษัทเขานะฮะ เรื่องนี้ผมเคยเล่าท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อประมาณเกือบเดือนที่ผ่านมาตอนนั้นที่ฮือฮามากเลยนะครับว่าบริษัท อาลีเมนเทชั่น คุชทาร์ด เนี่ยเป็นกลุ่มของธุรกิจค้าปลีกประเภทร้านสะดวกซื้อที่แบบชื่อดังมากๆในอเมริกาเหนือ ในตะวันออกกลางก็มียุโรปก็มีเอเชียก็มีเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นข่าวเช้าวันนี้เองครับ ด้วยการเพิ่มนะฮะมูลค่าของการเสนอซื้อกิจการของบริษัท Seven and I Holding ซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วก็เปิดบริการเองด้วยสำหรับ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับทีนี้การกลับมาครั้งนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็คือว่ากลับมาแบบว่าอ่ะก็ยังสนใจจะซื้ออยู่ดีแหละครับอยากจะฮุบกิจการของ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งหมดที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะแต่ว่าการกลับมาคราวนี้มันต้องมีอะไรเด็ดๆถูกไหมฮะสิ่งที่เด็ดของเขาคือว่าเสนอด้วยราคาซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยเสนอเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาให้ราคาขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหท่านผู้ชมครับนะอะไรจะตื้อเก่งขนาดนี้ฮะอะไรจะแบบเป็นผู้ชายนี่เรียกว่าอยากจะจีบ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งเป็นสาวสวยที่สุดในญี่ปุ่นจากหนุ่มแคนาดาเนี่ยนะฮะเธอเคยบอกว่าให้ราคาถูกใช่ไหมวันนี้ฉันให้ราคาแพงนะคือ เซเว่น อีเลฟเว่น เมื่อ หก กันยายนเนี่ยเคยปฏิเสธนะฮะโดยให้เหตุผลหนึ่งในนั้นคืออะไรทราบไหมฮะเสนอมาถูกไปราคาเนี่ยถูกไปไปกระทบกับมูลค่าหรือหัวใจของการสร้างแบรนด์เซเว่นในญี่ปุ่นคำตอบคือมันถูกไปทีนี้รอบนี้เขากลับมาไม่ถูกแล้วนะครับเขากลับมาให้ทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั่นก็หมายความว่าราคาที่เพิ่มซื้อกิจการขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคิดเป็นราคาหุ้นนะฮะเขาให้มาถึงหุ้นละ สิบแปดเหรียญสิบเก้าเซ็นต์ต่อหุ้นตกหุ้นละ หกร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ไอ้เมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ที่ว่าเซเว่นปฏิเสธว่าคุณให้มาราคาถูกเนี่ยฮะคือตอนนั้นนะถ้าคิดเป็นราคาหุ้นนะฮะตอนนั้นน่ะสิบสี่บาทแปดสิบหกเหรียญแต่ตอนนี้เขาให้มาเป็น สิบแปดเหรียญสิบเก้าเซ็นต์ต่อหุ้นถ้าเป็นเงินไทยถูกไหมฮะตอนนั้นจะซื้อบริษัทเนี่ยตกราคาที่หุ้นละห้าร้อยห้าบาทวันนี้กลับมาให้เลยหกร้อยสิบแปดบาทขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือเอาไงตกลงคุณจะขายไหมนะครับดังนั้นการตัดสินใจเสนอซื้อครั้งใหม่ในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าคือในช่วงหนึ่งเดือนก่อนที่จะมาถึงวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยย้อนกลับไปประมาณหกกันยายนเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นวันที่บริษัท Seven and I Holding เจ้าของธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งหมดที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยออกมาแถลงเลยนะฮะบอกว่าขอปฏิเสธการซื้อกิจการจากค่ายร้านสะดวกซื้อชื่อดังแบรนด์ดังจากแคนาดาให้เหตุผลสองอย่างแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าคุณให้ราคาถูกไปนะครับและพอพ้นจากหกกันยายนมาไม่นานเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยบริษัท Alimentation Couche-Tard ก็ออกมาบอกเลยนะครับอู้รู้สึกผิดหวังครับ ที่เจ้าสาวอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยตอบปฏิเสธอาจจะเรียกเจ้าสาวก็ไม่ได้ต้องเรียกคู่หมั้นนะครับนะออกมาบอกตอบปฏิเสธอุตส่าห์ให้ราคาขนาดนี้อุตส่าห์ซื้อกิจการขนาดนี้ทำไมยังปฏิเสธอยู่ได้นะครับก็ชี้แจงแถลงไขออกมาตามธรรมเนียมนะบอกว่ารู้สึกผิดหวังแต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยครับก็มีความพยายามต่อในการจะเจรจาจะเสนอซื้อจนกระทั่ง Seven and I Holding เนี่ยนะฮะ ไปแจ้งต่อกระทรวงพาณิชย์ญี่ปุ่น ขอให้กระทรวงพาณิชย์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทบทวนสถานะของธุรกิจ Seven and I Holding ให้กลายเป็นธุรกิจที่เรียกว่า Core Business National หมายความว่าอะไรฮะเป็นธุรกิจหลักแกนสำคัญของประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าว่าทุนต่างชาติจะเข้ามาซื้อกิจการของธุรกิจที่ถูกจัดในประเภทแกนหลักสำคัญระดับประเทศแล้วเนี่ยต้องแจ้งทางการและถ้าจะซื้อเกินสัดส่วนเท่าไหร่ขึ้นไปโดยเฉพาะเป็นของต่างประเทศที่ที่จะเข้ามาถือหุ้นเกินตามจำนวนสัดส่วนเท่านี้ต้องมีการแจ้งทางการ นะฮะอ่ะก็ถือว่าอาจจะเป็นการยกระดับสร้างมูลค่าของ Seven and I Holding ขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นแล้วพอทั้งหมดมันก็เลยเงียบไปจนกระทั่งมาถึงวันที่สิบเก้ากันยายนอันนี้เป็นแหล่งข่าวของทางบริษัท Alimentation Couche-Tard เนี่ยนะฮะเขาส่งไอ้ข้อเสนอตรงนี้มาตั้งแต่สิบเก้ากันยายนแต่มันเพิ่งมาเป็นข่าวตอนนี้เก้า เก้าตุลา คือส่งเข้าไปนะบอกอ่ะฉันจะให้ราคาเพิ่มขึ้นก็คุณบอกว่าราคาถูกใช่ไหมอันนี้ให้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วจากสิบเก้ากันยายนจนถึงมาเป็นข่าววันนี้เก้าตุลาคมก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าพอมาเป็นข่าวเก้าตุลาคมตรงนี้ว่าเข้าใจว่าทาง แบรนด์ร้านสะดวกซื้อของแคนาดาเนี่ยนะครับเปิดเกมให้สาธารณชนรู้เลยว่าเขากลับมาเสนอซื้อให้แพงขึ้นตามที่เหตุผลที่คุณไม่รับข้อเสนอครั้งแรกว่าคุณว่าผมให้ราคาถูกคุณถูกไหมฮะนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าจับตามองครับว่าเมื่อราคาให้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Seven and I Holding เจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั้งหมดในญี่ปุ่นคุณจะยังคิดว่านี่ราคานี้ถูกอยู่หรือเปล่า หรือว่าแพงขึ้นหรือไม่นะครับเราก็ต้องดูตัวเลขนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้การให้มาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นยังไงนะฮะข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับการให้ราคาเสนอซื้อมากกว่าราคาเสนอซื้อเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าแพงแล้วนะฮะ ปรากฏว่าพอไปเทียบกับราคาหุ้นของบริษัท Seven and I Holding ที่พีคหรือสูงที่สุดซึ่งเกิดขึ้นในกลางสิงหาคมเนี่ยนะฮะเท่ากับว่าที่เขาเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไปเทียบกับราคาหุ้นณปัจจุบันและเทียบกับตอนที่อยู่ช่วงกลางสิงหาคม ส่วนต่างเพิ่มขึ้นจากราคาตอนกลางสิงหาคมขึ้นมาถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทำไมเขาอยากได้เซเว่นมากขนาดนี้นะ ครับนะในประเทศแคนาดานะฮะ เขาอยากได้เซเว่นของญี่ปุ่นอยากฮุบหมดเลยนะครับนั่นก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าน่าติดตามนะครับว่าในที่สุดนั้นเซเว่นญี่ปุ่นจะตอบตกลงแบบไหนนะฮะจะยอมหรือไม่ยอมสำหรับชายหนุ่มคนนี้ที่ตื้อไม่เลิกจริงๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อไปนะฮะ